เดี๋ยวพี่หญิงจะพาเราไปชิโชโอค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับไปทานข้าวกันที่ร้านสวัสดีนะคะ ลงมาข้างใต้ร้านค่ะคุณ <laughs> นี่นะคะเราอยู่ข้างล่างกำลังจะมาชำแหละหอยนางรม
ซ้ายนิดนึงพี่ซ้าย
หอยนางรมค่ะ โอ้ยโฟกัสค่ะคุณ
แล้วไงอ่ะ
แล้วก็งัดใช่ ถูก แล้วก็แหกมันเลย
แหกมาแหก
เก่งเวอร์
ถุงมือผ่าตัดไปอีก
นี่ มือซ้ายค่ะ มือขวาค่ะหมอ อย่างนี้ไง หมดไปแล้ว3 นาทีกับการใส่ถุงมือ แล้วก็แหกโอ้เดี๋ยวโฟกัสสิ ยุบหยับยุบหยับ
ทำอะไรครับวันนี้
กำลังงัดหอยค่ะ งัดเลยค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห
จำได้ไหมคะทุกคนที่เราบอกกันไว้ว่า เราจะมาบุกร้านลิเวอร์พูลนะคะแล้วคุณเราได้มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นใต้ดินของร้านอาหารสวัสดีเลยค่ะคุณเราอยากกินของที่มันยากเลยต้องมานั่งงัดหอยเองแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นหอยที่เรางัดกันไปแล้วก่อนหน้านี้
ใช่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วหอยก็จะเปิด ต้องตัดคลิปก่อนว่าแบบถ้าไม่ถึง
ว่า
5,000 ไลค์ไม่เปิดหอย
โอเคขอบคุณค่ะทุกคน ตัวแบบนี้แกะหอยค่ะทุกคน โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนว่ามีอาหารอะไรอีกที่พี่เราทำไว้ให้นะคะ วันนี้เยอะมาก เดี๋ยวไปดูข้างบนกันอีกที มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูอาหารด้านบนกันอีก โอ้ดูร้านนะคะ มาแล้วค่ะ
โอ้โห
first เมนูค่ะ
ปลาหมึกนึ่งมะนาว
หมึกนึ่งมะนาวของเราค่ะ นี่เดี๋ยวเขากำลังจะราดมะนาวคุณ เยี่ยม เป็น Family เมนูค่ะ ยังไม่ได้คิดชื่อนะคะ อันนี้ เมนูที่เรา request กันเองนะคะ
มีเชฟใหญ่หนึ่งคน
อันนี้เชฟกล้องค่ะ เชฟที่เราเจอกันที่พอดีคำลุยที่เกาหลี คนจำได้ไหมคะ อันนี้แม่เขานะคะคุณ นี่คือเขาแม่ลูกกันนะคะคุณ เด็กเขาคิดว่าเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ ไม่ใช่นะคะ เชฟใหญ่ ทำอะไรอยู่คะ กุ้งผัดพริกเกลือ
โอ้โห
โอ้ยถ่ายเขาตอนควงด้วย ควง เอ้า
โอ้โห เซียนเซียน
เชฟจริงค่ะคนนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ คุณที่คุณเห็นเขาพอดีคำลุยที่เกาหลีนั้น คนละเรื่องเลยนะคะ นี่ โอ้คุณ มาถือแล้วน่ากินมาก กุ้งผัดพริกเกลือไปอีก คือตอนนี้วุ่นวายมากค่ะ <laughs> เราเข้ามาแบบวุ่นวายมากเรายกไปก่อนค่ะ เป็นเมนูกุ้งผัดพริกเกลือเขามาจริงค่ะคุณของจริง โอเคโอเค เดี๋ยวอันนี้คือปลาทอดราดน้ำปลาเมนูเด็ดของเขาเลยอ่ะ
อันนี้นะแม่
คือเราต้อง request เวลาเขาแบบไปบ้านต้องให้เขาทำอันนี้ให้กินอ่ะ สุดแล้วอันเนี้ยดูดิมีความชู่เดี๋ยวอันนี้กำลังทำซอส
น้ำปลา
ซอสน้ำปลาอ๋อซอสน้ำปลาเลยราดเลย อือหือดูกลางคืนก็ so sorry ด้วยนะคะโหน่ากินมาก คุณเมื่อกี้อ่ะตอนเรา vlog ในครัว ไฟมันสาดมากเลยอะตอนไฟแลบอะกลัวกล้องพังมากเลยเมื่อกี้ ดึงดึงดึงหนึ่งสอง มันดึงไม่ได้อ่ะ
2 hours later.
ใกล้แล้วไปตัดเอา
ยาก โป๊ะโป๊ะ
โอ้ย
นี่ สวัสดีบรานรีสอร์ค่ะ
อันนี้ให้เครดิตคนจัดทริปนะคะ สาวๆทั้งหลาย
ขอบคุณค่ะ
One two
เย้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะสำหรับสองคนนั้นที่ไม่ได้ไปขอโทษด้วย ปูผัดผงกะหรี่ นี่นี่ เดี๋ยวกลับมาดูเองก็จะหิวเองอีกรอบอ่ะจริงๆขอบคุณค่ะเชฟ ไปค่ะจะตามไปอย่าความนะความโกรธเลยนะ ขอบคุณเชฟใหญ่ใจดีของเราค่ะ สปอนเราในมื้อนี้นะคะ เป็นไงคะพี่สาวชุดแดงสวยๆนะคะ สาวประจำร้านนะคะ สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปลงคลิปนะคะพี่ ปลาหน้าน้ำปลาเป็นเมนูที่ต้องกินผู้หญิงทำอร่อยมากปลา
ได้หมดเลย
ดู react น้องอะไรนะ เชฟบอมแล้วก็มีกุ้งผัดพริกเกลือ เชฟก้อง แล้วก็ ที่เรา request กันไว้แล้วเราอยากกินกันมากๆมันคือ ปูผัดผงกะหรี่ ตักหมึกนึ่งมะนาวแจกหลานนะคะ
เลี้ยวภูอะไร
ขอบคุณค่ะ นี่ ชิมนะ
กินเยอะๆนะไม่ได้กินทุกวัน
อร่อย ปลาหมึกนุ่มมาก
เป็นไงฟ้า
จิ้มซีฟู้ด
สมใจอยากไหม
ขอบคุณพี่ก้องยังเขาบอกรอบนี้กับรอบที่แล้วไหนอร่อยกว่ากัน
อร่อยเหมือนกันค่ะ
อร่อยขึ้นอร่อยอยู่เป็นอยู่เป็น อยู่เป็นนะเราอ่ะ
อร่อยดีพี่ใส่ชูรสตั้ง4 ช้อน
เห็นไหมขอบคุณชูรสมื้อนี้ด้วย
ฟ้าไม่ work
เนี่ย
เนี่ยเอาใครวะ
ลินแบบสว ยๆ
เอาของเชฟ
เซบอมทำไมคุณเงียบจังอะ
ดื่มด่ำกับรสชาติอาหาร
อ๋ออยู่เป็นอีกคนแล้วว่าน้องเขาอยู่เป็นนะคะคุณกุ้งอันเนี้ยกุ้งผัดพริกเกลือ แล้วเราก็จิ้มในน้ำจิ้มซีฟู้ด
นั่นเดี๋ยว
อืม
เรียกคนว่าอเมริกัน อ่านป้ายอะไรก็ได้
เราไปสัมภาษณ์เซบอมกันดีกว่าเขาดูอร่อยกว่าเราอีก
โอ้โห อร่อยมากค่ะทุกคนเนื้อปูฉ่ำมาก
ร้านอะไรอีกที
ร้านสวัสดีค่ะที่ลิเวอร์พูล
ด้านหลังเนี้ยเราแพนกล้องไปนิดๆคือมีลูกค้าอยู่เห็นไหมคะคือร้านอ่ะลูกค้าเข้าตลอด คือตอนนี้ช้อนส้อมคืออะไรไม่รู้จักค่ะรู้จักแต่นิ้วคนคือแบบถ้าสังเกตนะมือล้วน มันจีมากเน้นคำนี้ว่ามันจีมาก
ถือว่าดื้อแหละมันดื้อ
มันจี มันจี ดีมาก อ่ะดูดปูดูดปูดูดแบบเซ็กซี่
โอ้ยไม่ได้